อันนี้เป็นคลิปทดสอบการใช้งานเครื่องเล่นที่ลงขายไว้ใน Shopee นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่อง Sony รุ่น ที ซี เอ็ม หกสิบ ให้ดูสภาพโดยรอบ ก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานมาแล้ว เพราะว่าอายุเครื่องก็คือว่ามีอายุเยอะแล้วนะคะ ของมือสอง แต่ว่าก็จะใช้ได้เต็มระบบตามที่จะแจ้ง เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูว่าเครื่องใช้งานอะไรได้บ้าง เดี๋ยวแนะนำก่อนนะ ปุ่มเครื่องนะคะ ตัวนี้ปุ่มแรกเลยมีสีแดงๆเนี่ยคือปุ่มอัด อัดเพลงลงเทปคาสเซ็ตปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้อันนี้เป็นปุ่ม stop หยุดเล่น ตัวนี้เป็นปุ่ม play กดเล่นเทป ตัวนี้กอขวา ตัวนี้กอซ้าย นี่สองอันนี้คือปุ่มกอ ตัวนี้เป็นปุ่ม pause ปุ่ม pause ก็คือเป็นการหยุดชั่วคราว อันนี้เป็นปุ่มกลับหน้าเทป คือเทปเนี่ยหนึ่งม้วนมันจะมีสองหน้า อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะ เทปหนึ่งม้วนเนี่ยมันจะมีสองหน้า เวลาเราใส่ไปสมมุติ นี่เราใส่ นี่นะคะเทป อันนี้เป็นหน้า A อันนี้เป็นหน้า A อันนี้เป็นหน้า B เวลาเราใส่สมมุติเราใส่หน้า A เข้าไปเนี่ยปุ๊บมันก็จะเล่นหน้า A หมุนไปทางนี้ เทปมันจะหมุนธรรมชาติของเครื่องนี้ก็คือหมุนจากด้านขวาไปด้านซ้าย ทีนี้ตัวนี้มันมีฟังก์ชันพิเศษก็คือการกลับหน้าเทป ถ้าเราอยากจะฟังเสียงหน้า B ก็คือให้มันเล่นกลับมาด้านนี้ เราก็กดตรงนี้ค่ะ พอเรากดปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าตอนเล่นเทปอะมันจะเลื่อน ตัวนี้มันจะเลื่อนมาตรงฝั่งนี้สีเขียว จะเลื่อนมาฝั่งนี้ มันก็จะเล่นเทปหน้า B ให้เรา ถ่าน ถ่านก็จะใช้เป็นถ่าน เอ เอ แบบนี้ สองก้อน รางถ่าน นี่นะคะ ก็ไม่มีสนิม ยังโอเคอยู่ ยังสวยอยู่ ตัวเครื่อง ตัวเครื่องสีมันก็จะเป็นเฟดๆแบบนี้นะ ไม่ถึงกระดำปี มีความเฟดๆแล้ว ระบบการเล่นก็ยังโอเคอยู่ ส่วนปุ่มนี้ก็คือเป็นการปรับ speed ช้าเร็วนะคะ แต่ปุ่มนี้จริงๆแนะนำว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก มันไม่ได้มีผลอะไรกับการเล่น เดี๋ยวถ้าเกิดไปยุ่งกับมันปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเปิดเล่นแล้ว เอ้า เสียงทำไมช้า ทำไมเร็ว เดี๋ยวคิดว่าเครื่องเสียอีก จริงๆแล้วเครื่องปกตินะคะ ทีนี้ด้านข้าง ปุ่มด้านข้าง นี่เป็นเคาน์เตอร์ ตัวเลขเคาน์เตอร์หมุนนับรอบเทป ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้มันมันใช้แค่ว่าเทปเนี่ยทำงานไปกี่รอบแค่นั้นเอง ส่วนอันนี้เป็นช่องเสียบหูฟังหรือลำโพง อันนี้เป็นช่องเสียบไมโครโฟนเวลาใช้ระบบอัดเสียง อันนี้ก็ใช้กับระบบอัดเสียง ถ้าไม่ให้ตัด ถ้าให้ตัดเสียงรบกวน ก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เกี่ยวกับระบบไมค์อัดเสียงเหมือนกัน แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นข้อมูล รุ่นว่าเป็นเครื่องเล่นรุ่นอะไรใช้ถ่านอะไรเท่าไหร่ อันนี้เป็นช่องเสียบ ดี ซี ใช้ไฟบ้าน ใช้ขนาดไฟสามโวลต์ ใส่ถ่านนะคะเอาด้านบวกเข้าไป ด้านบวกเข้าไปข้างในเราก็ปิด เดี๋ยวจะทดสอบเครื่องให้ดู แล้วก็เปิด แล้วก็ใส่เข้าไป จะต้อง นี่ได้แล้วนะ แล้วเราก็กด play ปึ๊บ
มีรักและความเข้าใจ
แนะนำเปิดเสียงลำโพงเนี่ยอย่าเปิดให้เกินระดับแปดนะเอาสักระดับ เจ็ด เจ็ดไปแปดเนี่ยกำลังดี ป้องกันไม่ให้ลำโพงแตก อืมประมาณนี้ค่ะกำลังดี เลขเลขเคาน์เตอร์หมุนนะ
ฉัน ใช่ว่ามัน
เลขเคาน์เตอร์หมุนปกติ
ใครจะรู้ความจริงว่าในใจนั้นแตกต่าง
ทีนี้มาดูการใช้งานแต่ละปุ่มนะคะเดี๋ยวจะเริ่มจากกอขวา กอมาทางด้านขวา เราต้อง stop ก่อนแล้วก็กดกอ เห็นไหมคะหมุนนะ กอซ้าย หมุนนะคะกอซ้าย stop แล้วก็กด play
เผาพลานทุกสิ่งที่ล้อมล้อมรุมเข้ามาทำลาย
เดี๋ยวจะกดปุ่ม กลับเทปกับหน้าเทปให้ดูนะ ตอนนี้เล่นเล่นหน้านี้อยู่แล้วเดี๋ยวมันจะกลับไปเล่นอีกหน้าหนึ่ง
มีดอกไม้ มีดอกแก้มละมุนละไม
อืม เห็นไหม เห็นไหมตัวเขียวมันเลื่อนมาฝั่งนี้แล้วมันก็จะเล่นอีกหน้าหนึ่ง อันนี้ปุ่มพอสหยุดเล่นชั่วคราวกลับมาเล่นก็กด เราจะกลับด้านใหม่ อ่ามาเล่นหน้าเดิมแล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็จะพบว่ามีดอกไม้ มีดอกแก้มละมุนละไม
เบาเสียงอันนี้เบาสุด เดี๋ยวจะเพิ่มสุดให้ฟัง ถ้า ถ้าเราเปิด ถ้าเราเปิดระดับสิบเสียงมันก็จะแตกๆหน่อยซึ่งไม่ควรไม่ควรทำแบบนั้น เอาสักเนี่ยประมาณนี้กำลังดี
เหมือนว่ามีดอกไม้
โอเค ระบบเล่นเทปปกตินะคะเดี๋ยวต่อไปจะ อัดเสียงให้ฟัง เดี๋ยวจะใช้ระบบอัดให้ฟังนะ อันนี้เสียงมันเป็นแบบนี้ก็กดเวลากดอัดเทปก็กดไป ตรงนี้ปุ่มแดงนี่ ปึ๊บ เวลากดอัดปุ่มแดงกับปุ่มเพมันจะจมลงไปพร้อมกัน เนี่ยมันกำลังบันทึกเสียงเราแล้วค่ะ ทดสอบการอัดเสียงเครื่องเล่น Sony TCM หกสิบ วันที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า โอเค เรามาฟังกัน
แปดวันที่แปดกุมภาพันธ์
วันเวลา
เวลากดอัดปุ่มแดงกับปุ่มเพมันจะจมลงไปพร้อมกันเนี่ยมันกำลังบันทึกเสียงเราแล้วค่ะ
นี่ไหมมันเล่นละ
ทดสอบการอัดเสียงเครื่องเล่น Sony TCM หกสิบ วันที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า โอเคแปดวันที่แปดกุมภาพันธ์สอง
ประมาณนี้ค่ะ